สวัสดีครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Robert Chase นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ห้า อันดับยอดแย่ของ meta ในการแข่งในเกม League of Legends กันนั่นเองครับผม ก็ต้องบอกเลยว่า meta ในการแข่งกับการเล่นธรรมดาเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่ในวิดีโอนี้เนี่ยจะพูดถึง meta ของการแข่งขันเท่านั้นนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากอันดับที่ ห้า นะครับ Rune Glaive Meta นี่เป็น meta ที่ทำให้ Ezreal เนี่ยกลับมาเล่นในการแข่งขันได้ Rune Glaive เนี่ยถูกนำเข้ามาในเกมตอน patch ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ และจริงๆแล้วนะครับมันควรที่จะเป็นไอเทมสำหรับตัวป่าสาย เอ พี แต่นักแข่งนะครับก็ได้ทดลองเอามาใช้กับตัวที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนป่า เช่น Ezreal ซึ่งทำให้ Ezreal เนี่ยสามารถมี mana ใช้ spam skill ได้ตลอดเวลา แถมเพิ่ม damage ได้อย่างมหาศาลเพียงแค่ใช้ Rune Glaive ที่มีราคาถูกมากถ้าเทียบกับไอเทมชิ้นอื่นครับ
Oh, he wants Bjergsen. He knows his arcane shift is down. He was trying for the one shot.
If Wild Growth goes out, Boomerang goes across, True Shot Barrage for the finish. So many things that can come across.
และหลังจาก Ezreal Rune Glaive เนี่ยได้เกิดขึ้นมา หก เดือนหลังจากนั้นครับ Riot ได้ตัดสินใจนำไอเทมชิ้นนี้ออกจากเกม และกลายร่างเป็นไอเทม Runic Echo ในทุกวันนี้นั่นเอง อันดับที่ สี่ Gold Funneling Meta หลายคนนะครับอาจจะเคยดูแข่งในช่วงปี สองพันสิบแปด และสงสัยว่าทำไม เอ ดี Carry มันไปยืนเลนกลาง และทำไม Support มันไปเล่นในป่าได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากเหตุที่ว่าใน patch แปดจุดเก้า ถึง patch แปดจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันมีการ nerf ไอเทม mana ไอเทม Critical และ buff อี เอ็กซ์ พี ให้กับ monster ในป่าครับ จึงทำให้เกิด meta Gold Funneling ขึ้นมานั่นเอง วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ คือให้ เอ ดี Carry เนี่ยหยิบ smite ไปยืนเลนกลาง ส่วนคนในทีมนะครับ สาม คนหรือ สี่ คนที่เหลือเนี่ยก็แค่แจก minion แจก monster ในป่าให้กับ เอ ดี Carry เลนกลางทั้งหมดนั่นเองครับ บอกเลยว่า meta นี้เนี่ยใช้เวลาน้อยมากครับในการที่ เอ ดี Carry จะเกิดในเกม และจริงๆนั้นมันเป็น meta ที่ดูไม่สนุกเลยสักนิดครับผม และผมก็ไม่ได้คิดเองคนเดียวนะครับ เพราะขนาด pro player เนี่ยยังบอกเลยว่ามันเป็น meta ที่น่าเบื่อมาก
Please just change the gold funneling strat so I don't need to play Braum again. Maybe my team is just not being nice and they are just douchebags and they're just putting me on Braum every game. Yeah, it's just so boring.
อันดับที่ สาม Zero Hulk Meta หรือว่า League of Tank นั่นเองครับ ปัญหาของ Jungle เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ Riot อยากจะแก้ไขมานานมากแล้วครับ ซึ่งใน patch ห้าจุดห้า เนี่ย Riot ก็สามารถ buff ป่าแทงด้วยไอเทม Zero Hulk ได้จริงๆ มันทำให้ป่าแทงเนี่ยเก่งขึ้นมากจริงๆครับในช่วงท้ายเกม ด้วย stat บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของโบนัสพลังชีวิตสูงสุด มันทำให้ตัวแทงเนี่ยท้ายเกมยิ่งมีเลือดเยอะก็จะยิ่งเยอะขึ้นมาอีกครับ แถมไอเทมก็มี passive ที่ทำ damage เป็น เอ โอ วี รอบตัวคนใช้ตามระยะเวลาต่อสู้อีกด้วยครับ ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเนี่ยมันเยอะเกินไปหน่อยครับถ้าเทียบกับราคาไอเทม มันเลยทำให้ป่าแท้งเนี่ยเกิดเร็วมาก แถมยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเจ็บอีกจาก damage passive จากไอเทมนั่นเอง บอกเลยว่าช่วงนั้นครับถ้าใครอยากชนะนะครับก็แค่หยิบป่าแท้งมาเล่น จนกระทั่ง Riot นะครับได้เริ่ม nerf แชมเปี้ยนป่าที่ได้รับผลจาก Cinderhulk เรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับ สุดท้ายนะครับ Riot เลย nerf ไอเทม Cinderhulk เพิ่มมาอีก สาม รอบนะครับในระยะเวลา หก เดือน ก็เลยทำให้ป่าเนี่ยเริ่มเข้าสู่โหมด balance กันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่อันดับ สอง Ardent Censer Meta จากความต้องการของ Riot ที่อยากเห็น support ตัวอื่นเล่นในการแข่งบ้างครับ เลยตัดสินใจ buff ไอเทม Ardent Censer ด้วยการเพิ่ม Scaling Attack Speed รวมถึง Scaling on Hit Heal แค่นั้นเลยครับ บอกเลยว่าเกมก็กลายเป็น League of Ardent Censer ขึ้นมาในทันที ตัวที่ไม่ได้เห็นมานานนะครับ อย่าง Sona Janna ก็ได้กลับมาจริงๆ แต่ปัญหาก็คือนะครับ ตัวแบกของเกมเนี่ยมันจะอยู่ในเลนล่างทั้งหมดในทุกๆเกม และทุกอย่างในเกมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลนล่างทั้งหมดนะครับจน Riot ก็รู้ตัวว่าไอการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกมนะครับมีแค่เลนล่างอย่างเดียวที่ส่งผลกับรูปเกม ซึ่งสำหรับคนเล่นแล้วเนี่ยการเล่นแบบนี้มันก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับรวมถึงคนดูก็ไม่สนุกด้วย เลยตัดสินใจ nerf Ardent Censer นะครับจน meta นี้ก็ได้หายไปจากการแข่งขัน lol ครับและอันดับที่ หนึ่งครับ Juggernaut Meta มันเป็น meta ที่เกิดขึ้นมาและส่งผลให้คนดูทั่วโลกเนี่ยเห็นในการแข่ง World สองพันสิบห้า นะครับนั่นก็คือ meta Juggernaut นั่นเองครับประวัติมีอยู่ว่าก่อน World สองพันสิบห้า เนี่ย Riot ได้ rework แชมเปี้ยนหลายตัวนะครับได้แก่ Garen Skarner Darius และ Mordekaiser นั่นเอง ซึ่งจากการ rework ครั้งนี้เนี่ยมาทำให้ World สองพันสิบห้า นะครับกลายเป็นปีที่เห็นการเล่นแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เพราะว่าตำแหน่งป่าที่ถูกหยิบมาบ่อยๆนะครับมันจะเหลือเพียงแค่ Elise Rek'Sai และ Gragas เท่านั้นครับแถมในระหว่างการแข่งเนี่ยมันก็มี bug ของ Gragas อีก Riot จึงแบนไม่ให้ผู้เล่นนะครับเลือกมาใช้ในการแข่งด้วย และ Gangplank นะครับก็เพิ่งถูก rework มาไม่นาน ซึ่งมันก็โกงมากในตอนนั้นนะครับรวมถึงแชมเปี้ยนตอนนั้นเนี่ยมันมีผลกับเกมเยอะมากนะครับเช่น Fiora Mordekaiser Gangplank darius แต่ปัญหาคือการแบนเนี่ยมันแบนได้ฝั่งละ สาม ตัวนะครับดังนั้นในช่วง ban pick เนี่ยจะเหมือนกับทุกเกมนะครับก็คือฝั่งสีแดงนะครับต้องแบน Gangplank Mordekaiser และป่า ส่วนฝั่งสีฟ้านะครับจะได้เลือกเพียงแค่ตัวที่เหลืออยู่เท่านั้นนะครับมันเลยทำให้จำนวนแชมเปี้ยนที่ถูกเลือกมาเล่นในปีนั้นเนี่ยมีน้อยมากครับสุดท้ายท้ายสุดครับ Riot ก็ได้ทำการแก้ไข meta นี้หลังจาก World สองพันสิบห้า จบไปครับ ต้องบอกเลยว่า World ปีนั้นเนี่ยตั้งแต่รอบ Group Stage ยันรอบ Final นะครับก็ได้เห็นตัวเดิมๆตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์จริงๆครับ อาจจะเป็นปีที่การแข่ง Worlds เนี่ยดูไม่สนุกมากนักเท่าไหร่ครับ และนั่นคือทั้งหมดนะครับสำหรับ ห้า อันดับยอดแย่ของ meta ในการแข่ง League of Legends นั่นเองครับ และทุกคนเลยครับคิดไงกันบ้างสำหรับ meta ที่ผมเสนอไปในวิดีโอนี้มี meta ไหนที่ชอบ meta ไหนที่ไม่ชอบบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้กันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม